สวัสดีครับ วันนี้ภูผาจะพาไปเที่ยวฮาร์เวอร์แลนด์ครับ วันนี้ภูผามากับน้องชายจอมซนขี้ดื้อมากๆเลยครับ มีที่กระโดดดึงๆสนุกมาก ดูภูริสิครับกอดเสาไว้ไม่ปล่อยเลย คิดว่าภูริต้องอยากเล่นกับเราแน่เลย หลังจากนั้นเราก็มากระโดดในทีวีกันต่อครับ สนุกมากเลย สนุกมากๆ ดูน้องสิครับ เริ่มไม่กลัวแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ครับ ภูผาจะเป็นคนสไลด์ก่อนและตามด้วยน้องจอห์นซนครับ หน้าตาของน้องเหมือนง่วงนอนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาโยนลูกบอลกันต่อครับ ภูริศก็มาช่วยโยนด้วยครับ น้องชายจอมซนวิ่งหนีเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาปั่นจักรยานกันต่อครับ ที่นี่มีของเล่นเยอะแยะเลย แต่ภูผาถ่ายไม่หมดครับ บ๊ายบาย